สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ห่างหายไปนานนะครับกับคลิป แนว ถ่ายกล้องอย่างนี้นะครับ ของผมนะช่วงหลังลงแต่คลิปสุ่มกาชานะครับ มา โอเดนย่า ออกใหม่แล้วไปจัดที่เซเว่นนะครับ เหมามาเลย ล็อต ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย part part เออ part เท่าไหร่วะสาม สามสิบมั้งใช่ไหม มันจะมีเป็น part นี่เอออันนี้ part เท่าไหร่สามสิบหรือสามเอ็ดไม่รู้นะครับจำไม่ได้ ก็ ผมจัดมากี่ห่อวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสี่หกเออเจ็ดห่อนะครับที่เซเว่นมีเท่านี้ก็เลยเหมามาหมดเลย เป็น part ใหม่แล้วนะครับ Dragon Ball GT อ่าโอเค เดี๋ยว Dragon Ball GT นะครับ ก็ ซองเท่นะ เดี๋ยวผมจะเก็บซองไว้ด้วย ไม่รู้ซองมีกี่ลายนะครับเนี่ยแต่สามอันเนี้ยเท่มาก อ่ะ เดี๋ยวผม แกะก่อน แกะออกจากขนมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า มาทุกคน แกะมาละหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดซอง นะครับ ก็ตามนี้ นะครับ มันจะมีนี่ใช่ไหม การ์ดหายาก เอส เอส อาร์ สองแบบ อืม ปั๊มทอง เอส อาร์ ยี่สิบแปด แบบ ปั๊มเงิน ที อาร์ ยี่สิบแปด แบบ อาร์ อาร์ ยี่อ่า สามสิบหก อาร์ สามสิบหก แล้วก็ เอ็น สี่สิบเก้า นะ เอ็น ก็คือการ์ดเกลือ โอเค เอส เอส อาร์ น่าจะออกยากสุด โอ้โห ซอง ตอนนี้ผมได้ซองเวจิต้ามาเยอะมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะเก็บซองไว้แหละนะครับ ภาค จี ที ก็เป็นอีกภาคนึงที่ผมชอบนะ ชอบร่างลิงอะ ดูตอนเด็กนี่มันมากเลยนะ พอมาดูตอนโตโห เนื้อเรื่องแม่งโคตรกากเลย <laughs> เนื้อเรื่องคือแบบ มันจะไปหนุกกับช่วงท้ายๆแล้วเนาะ ช่วงแรกๆ กากมาก มันจะไปหนุกช่วงแบบ เบบี้อะไรเงี้ย เออ สนุก แล้วก็ช่วงท้ายๆอ่ะ ที่เป็น สู้กับ มังกรหนึ่งดาวอ่ะ เออ นั้นก็สนุก แต่ช่วงแรกๆก็จะกากหน่อย น่าเบื่อ นะครับ อ่ะ ลุยเลยดีกว่า เอาซองเบจิต้าก่อน มาครับทุกคน อืม ขาดไหมเนี่ย มันต้องได้ลุงๆมาเลยวะ อุ้ย หลังการ์ดสวยนะ หลังการ์ดสวยนะ ปืบ เรียบร้อย เกลือไปหนึ่ง เรียบร้อย เกลือไปสอง <laughs> เอ็นครับ เอ็นครับ เรียบร้อยครับ สองใบนะ มันมีการ์ดสองใบ ตัดนี่ก็ได้ มีการ์ดสองใบนะครับ นานๆผมมาทำคลิปแบบนี้ทีนะ ขอดีๆหน่อยเถอะ โอ้โห เกลือ เรียบร้อย เอ็นล้วน <laughs> ดูทรงเปิดเองจะไม่รุ่งหรือเปล่าวะ คือ part ก่อนๆถ้าผมอยากได้ใบใบไหนผมก็จะไปหาซื้อในกลุ่มเลยนะ ไม่มานั่งเปิดเองหรอก เปิดไปก็หาไม่เจอครับ กินหนมจนแบบ เบาหวานขึ้นก็หาไม่เจอ ซื้อเองแม่งเลย ซื้อจากคนในกลุ่มครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งท้อ เหลืออีกตั้งหลาย ตั้งหลายซอง อืม อุ๊ย อุ๊ย การ์ดพังมาเนี่ย ฮันเน่ เกลืออีกแล้ว โอ้โห แต่ ดี เอ็น ยัง N มันยังไม่ซ้ำนะเนี่ย ใช่ป่ะ เออ N ยังไม่ซ้ำ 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 อืม เบบี้ครับ นี่โดนไปร้อยสี่สิบ เจ็ดซอง ค่อยๆตัดก่อน ผมจะเก็บซองด้วย ซองมันก็ limited นะเว้ย มันทำครั้งเดียว หมด โปรแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ หมดช่วงแล้วอ่ะ เออ มันแล้วแต่ช่วงว่าเขาจะทำของ อะไรออกมา นะ อ่ะ มาครับ อุ้ย ออกยากเนาะ ลุงลุงมั่งเหอะ โอ้โห เกลืออีกแล้ว เกลือแดก เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เล่นกูแล้ว เออ อืม อย่าทำกันอย่างนี้ มันต้อง มันต้องได้ลุ้งบ้างแหละ ปะโถ เจ็ดห่อ จะไม่ลุ้งเลยไง โอ้โห ใช่ว่ะ เฮ้ย แต่ดีที่เอ็นมันไม่ซ้ำนะเว้ย ยัง ยัง มันยังไม่ซ้ำ สองห่อสุดท้ายครับ เอส เอส อาร์ โผล่ได้เปล่า เอส เอส อาร์ จะโผล่ได้เปล่า อืม ลุงให้มั่งเหอะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ลุง โอ้โห จะเปิดเร็วไปหน่อยวะ ทุกคน โทษที ทั้งครับ อันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะ น่าจะ ระดับ อาร์ หรือเปล่า อืม ไม่ได้เป็นเงินเป็นอะไรนะ ระดับ อาร์ นะ ก็สวยดีอะ ไอตัวนี้ซ้ำปะเนี่ย เบอร์สิบห้าเนี่ย เฮ้ย ไม่ซ้ำเว้ย ตัวซ้ำแต่แอคไม่ซ้ำ ดูทรงผมน่าจะได้แบบ ไปซื้อเอาแล้วว่ะ โอ้โห ทางนี้ตัวนี้ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ด้วย อันนี้ก็น่าจะเกลือนะครับ ดูทรงแล้ว น่าจะเกลือ อืม อืม ดูทรงแล้วก็ไม่น่ารอดครับ เกลือเนี่ย เกลือไหมครับ แต่ผมว่าเกลือว่ะ นั่นไง <laughs> แหลมมาแล้วนะ อืม ปืบ แล้วก็ปืบเรียบร้อย เกลือ ปังซ้ำได้มั้งเนี่ย ซ้ำไปใบหนึ่งนะครับ ก็ แพ็คหนึ่งมีกี่ห่อ เจ็ดห่อปะ แพ็คหนึ่งมันจะมีเจ็ดห่อมั้งนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ยากครับ ที่มันจะได้แบบตัว เอส เอส อาร์ อะไรเงี้ยเนาะ ได้นี่ใบหนึ่งก็ ถือว่าโอเคแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ขนมก็เดี๋ยวเข้าไปกินกันต่อนะครับ อ่ะ ใครเจอแล้วมั้งครับที่เซเว่นตอนนี้มีขายแล้วนะ ก็บางสาขามีขายแล้วไปหาเดิน หาเดินกัน เดินเลือกกันดูนะครับ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เกลือทั้งกาชาจริง เกลือทั้งกาชาขนมเลยกู โอเคไปแล้วครับ เจอกัน